ถึงนี่ไม่ใช่ให้เราไปสร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา ให้เราปฏิบัติตามโพธิปักขิยธรรมให้ทำอยู่แค่นี้ ถ้าเดินทางสมมุติเดินทางไปถึงเชียงใหม่ถ้ามันเดินยังไม่ถึงมันก็ยังไม่ถึงนั่นแหละมันก็ถึงตรงที่มันถึงนั่นแหละ นะอย่างนี้เมืองเชียงใหม่มันก็อยู่ของมันทางมันก็เป็นของมัน หน้าที่ของเราก็คือเดินทางเมื่อมันถึงมันก็จะถึง ถ้ามันไม่ถึงมันก็ไม่ถึง อย่างนี้นะครับ ก็เหมือนกับการเดินทาง ไปฝั่งโน้นคือนิพพานปารังฝั่งโน้นคือนิพพาน หมายความว่านิพพานก็มีอยู่แล้วดำรงคงที่อยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่ได้ไปสร้างนิพพานขึ้นมาใหม่ และอริยมรรคมีองค์8ก็ไม่ได้เป็นเหตุให้เกิดนิพพานแต่เป็นเหตุให้ถึงนิพพาน นะแค่เป็นเหตุให้ถึงเท่านั้น นะถ้ายังไม่ถึงก็ยังไม่ถึงเราก็เดินไปไม่ต้องบอกว่าอ้าวเมื่อไหร่มันจะเกิดเมื่อไหร่มันจะถึง ก็แค่เดินไปถ้าเดินถึงมันก็ถึงถ้าเดินไม่ถึงมันก็ไม่ถึง เพราะว่าแค่มันเป็นเหตุให้ถึง อย่างนี้ทำนองนี้ ก็อุปมาเหมือนเดินทางไปเมืองเชียงใหม่ที่ผมว่า เราไม่ได้ว่าทางนี้เป็นตัวสร้างเมืองเชียงใหม่แต่เมืองเชียงใหม่มันมีอยู่ เราแค่เดินทางถ้าเดินทางยังไม่ถึงมันก็ยังไม่ถึง ถ้าเดินถึงมันก็ถึง ถ้าคนเดินถึงเขาก็รู้ถ้าคนยังไม่รู้ก็คือเดินยังไม่ถึง ถ้ายังไม่รู้ก็แค่เดินไปเรื่อยอย่างนี้ นะ ทำนองนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งอิทธิบาทก็เป็นหนึ่งในโพธิปักขิยธรรมนั่นแหละ อิทธิบาทสี่ประการนี้ที่บุคคลเจริญกระทำให้มาก นะ คือไม่ต้องทำมากแต่ต้องกระทำให้มาก ทำไม่เยอะหรอกทำแค่บางอันก็พอแต่ว่าให้ทำให้มากๆบางคนเขาก็ทำกรรมฐานอย่างเดียวเช่นดูกระดูกอย่างเดียว เขาดูไม่เยอะหรอกก็ดูอย่างเดียวแต่เขาดู มากๆดูบ่อยๆเยอะๆกระทำให้มากๆก็เป็นพระอรหันต์มาเยอะแล้ว เพราะกระดูกท่อนเดียวนั่นแหละนะส่วนพวกเรานี้บางทีดูตั้งอาการ32ท่องยังไม่ได้เลยกลับหัวกลับหางอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็หลายอันไปพอหลายอันไป ถ้าไม่เหมาะกับตนเองมันก็ฟุ้งซ่านบางคนก็ถ้าทำอันนี้กลัวจะยาวไปไปหาอีกอันหนึ่งเผื่อจะสั้นลงก็ว่าไป นะแต่ที่จริงมันยาวตั้งแต่ไปหาแล้ว วนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ ฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมจึงไม่ต้องทำเยอะ เลือกอันเลยเลือกเลยอันใดอันหนึ่งหรือ 2-3 อันพอสมควรแล้วก็ลงมือทำ นะทำตอนทำนี้ให้ทำให้เยอะๆให้ปฏิบัติให้มากๆแต่กรรมฐานนี้ไม่ต้องมาก วิธีการไม่ต้องมากเอาน้อยๆเอาพอดีพอดีแต่ทำเยอะๆ เช่นดูลมหายใจอย่างนี้ ตอนนั่งก็ดูลมหายใจตอนเดินก็ดูกายเดินอย่างนี้ก็ 2-3 อย่างก็พอแล้ว แต่ แค่ลมหายใจนี่แหละให้ดูให้มากๆ แค่เดินนี่แหละดูกายมันเดินไปเดินมานี่แหละ ให้ทำให้มากๆให้ทำให้เยอะๆอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ท่านจึงบอกว่าให้เจริญให้กระทำให้มากๆดูก่อนภิกษุทั้งหลายอิทธิบาทสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญและก็กระทำให้มากย่อมเป็นไปเพื่อถึงฝั่งจากที่ไม่ใช่ฝั่ง เป็นไปเพื่อให้ถึงฝั่ง นะครับ อริยมรรคมีองค์8ก็เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้ถึงความดับทุกข์ หมายถึงความดับทุกข์ก็มีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปดับทุกข์แต่ให้เดินไปถ้ามันถึงมันก็จะดับทุกข์ก็ถึงความดับทุกข์ อริยมรรคมีองค์8จึงไม่ใช่ตัวสร้างความดับทุกข์แต่ว่ามันเป็นตัวทางเดินให้ถึงความดับทุกข์ นี่อย่างนี้นะครับเป็นคามินี เป็นทางที่ทำให้ถึง เราก็มีหน้าที่แค่เดินไปเดินให้ถึง เท่านั้นนะครับเจริญและกระทำให้มาก ท่านก็แจกแจงออกมาว่ากัตโมกัตเมจัตตาโร อิทธิบาทสี่ประการเป็นอย่างไรเล่า อิทะภิกขเวภิกขุดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เจริญอิทธิบาทสี่ประการเหล่านี้แหละ เจริญสี่อย่างนี้ มีอะไรบ้าง ฉันทะสมาธิปทานะสังขาระสมนาคตังอิทธิปาดังภาเวติ ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยฉันทะ สมาธิและประธานสังขาร วิริยะสมาธิปทานะ สังขาระสมนาคตังอิทธิปาดังภาเวติ ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิริยะสมาธิและประธานสังขาร จิตตสมาธิปทานะสังขาระสมนาคตังอิทธิปาดังภาเวติ ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วย จิตตสมาธิและประธานสังขาร วีมังสาสมาธิปทานะสังขาระสมนาคตังอิทธิปาดังภาเวติย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวีมังสาสมาธิและประธานสังขาร นะอันนี้คือข้อความเต็มของอิทธิบาท ที่แปลว่าบาทฐาน เป็นกองกำลังสนับสนุนที่จะก่อให้เกิดความสำเร็จ ทั้งในด้านโลกิยะทั้งในด้าน โลกุตระ นะก็คือ พูดง่ายๆคือสมาธินะตัวบาทตัวฐานที่ทำให้เกิดสมาธิได้ ท่านก็บอกว่าเจริญอิทธิบาทนี่ก็แยกออกมา พวกเราก็นิยมเอามาคำหน้าเอามาเฉพาะฉันทะวิริยะจิตตะสมาธิเนี่ย ฉันทะวิริยะจิตตะวีมังสานิยมเอามาพูดกันนะครับ แต่ว่าเต็มๆแล้วมันมีอยู่3อันด้วยกันในที่นี้ มีฉันทะอันหนึ่งสมาธิอันหนึ่งประธานสังขารอันหนึ่ง สมนาคตังแปลว่าประกอบหรือว่ามี เจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยฉันทะ ประกอบด้วยสมาธิและประกอบด้วย สังขารอันเป็นประธานประธานสังขาร นะประธานของสังขาร ตัวหัวหน้าของสังขารตัวที่ ดึงกลุ่มสังขารให้มาช่วยเหลือกัน นะครับอย่างนี้ ถ้าเป็นวิริยะสมาธิก็ที่ต่างออกไปก็วิริยะนี่แหละ วิริยะและสมาธิและประธานสังขาร จิตตะและสมาธิและประธานสังขาร วิมังสาและสมาธิและประธานสังขาร ฉะนั้นหลักๆในการเจริญอิทธิบาทในการทำสมาธิเนี่ยในการทำสมาธิ จะมีอยู่3ธรรมะหลักๆในการปฏิบัติไม่ว่าจะใช้อันไหนในการทำ จะมีอยู่3อัน ไม่ว่าจะมีอะไรเป็นหัวหน้าหรือเป็นใหญ่ในการกระทำอาจจะมีฉันทะ เป็นใหญ่ในการทำนั้น หรือมีวิริยะหรือมีจิตตะหรือมีวิมังสา ก็จะมี4อันอาจจะมี3อัน3ธรรมะที่ ประกอบกันขึ้น อย่างเช่นฉันทะสมาธิก็มี ฉันทะนี่อันหนึ่งสมาธิอันหนึ่งและประธานสังขารอีกอันหนึ่งก็3อัน วิริยะอันหนึ่งสมาธิอันหนึ่งประธานสังขารอีกอันหนึ่งก็3อัน จิตตะอันหนึ่งสมาธิอันหนึ่งประธานสังขารอีกอันหนึ่งก็3อัน วิมังสาอันหนึ่งสมาธิอันหนึ่ง ประธานสังขารอีกอันหนึ่งก็3อัน ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ง่าย นะง่าย ง่ายหมายถึงเข้าใจง่ายส่วนธรรมนี้ ก็ตัวใครตัวมันก็คงยากตามฟอร์มอยู่แล้วนะ แค่ฝึกสติมีสติหายใจเข้าหายใจออกนี่ฟังดูก็ง่ายเหลือเกินแต่พอไปทำเอาจริงก็โอ้โห ยากเย็นนะ อันนี้ตอนเป็นสมาธิก็เหมือนกันทำให้เกิดอิทธิบาทเกิดสมาธิเนี่ย ก็อาศัยฉันทะอาศัยสมาธิอาศัยประธานสังขาร นะครับอย่างนี้ ต่อไปพระพุทธองค์ก็จะขยายความแต่ละคำนี่ว่าฉันทะมันเป็นยังไงสมาธิมันเป็นยังไงและประธานสังขารมันคืออะไร เวลาปฏิบัติเราก็เอาสามอันนี้มารวมกันแล้วปฏิบัติ นะก็เหมือนกับตอนปฏิบัติสติปัฏฐาน ก็ให้มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ อันนี้เป็นพื้นฐานเป็นหลักแล้วก็ตามรู้กายในกายพิจารณาดูกายในกาย มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติรู้กายว่าเป็นกายรู้เวทนาว่าเป็นเวทนา อันนี้หลักสติปัฏฐาน ตอนนี้เป็นหลักการฝึก สมาธิหลักอิทธิบาทนะอันนั้นฝึกให้มีสติ มีความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมีสติระลึกได้ไม่หลงลืม อันนี้เป็นการฝึกให้จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่ง มีความแนบแน่น ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วคือแม้มีสติแล้วรู้ตัวเองแล้วแต่ว่าจิตก็ยังไม่รวมเป็นหนึ่งก็ต้องมาฝึกต่อไปเพื่อให้มันเป็นหนึ่ง แต่บางคนแค่ฟังธรรมเขาก็เป็นหนึ่งแล้วอันนั้นก็ต้องยกให้เขาไป นะ บางท่านมาฟังธรรมก็ ตั้งใจมา จิตก็จะถูกรวบรวมมาศีลก็จะถูกสังวรโดยธรรมชาติกายวาจาก็จะดี ระงับ กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตได้เพราะว่าใจมันรวมมาทางนี้ก็ได้ศีล พอถึงเวลาฟังธรรมก็รวบรวมจิตทั้งหมดมาสนใจการฟังธรรม จิตจดจ่ออารมณ์เป็นหนึ่งตั้งมั่นมีปีติปราโมทย์ดี อันนี้ก็เรียกว่าได้สมาธิแล้ว นะ ส่วนสมาธิมันพอใช้หรือเปล่าก็ต้องดูอีกต่อหนึ่งว่าจะเอาไปใช้อะไร ถ้าใช้ธรรมดาธรรมดาพิจารณาธรรมะพื้นๆก็อาจจะพอแต่ถ้าจะเอามาเจริญวิปัสสนาเท่านี้อาจจะยังไม่พอก็ต้องทำเพิ่มถ้าจะเอาไปให้ได้ฤทธิ์ก็ยิ่งยังไม่พอต้องไปทำฌานโน่น ค่อยจะพอนะ ฉะนั้นสมาธิมันก็มีหลายระดับและทีนี้จะเอาไปใช้อะไรก็ต้องดู ว่าสมาธิระดับไหนมันใช้ ขนาดไหน นะอย่างนี้นะครับ อันนี้ อิทธิบาททั้งสี่นะครับ ต่อไปก็จะขยายความในแต่ละอันแต่ละอันนั่นนะว่า ฉันทะคืออะไรประธานสังขารคืออะไรพวกนี้นะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าฉันดังเจภิกขเวภิกขุนิสสายะลภติสมาธิง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าหากว่าภิกษุอาศัยฉันทะ แล้วย่อมได้สมาธิ แสดงว่าฉันทะเป็นอันหนึ่งสมาธิเป็นอันหนึ่งอาศัยฉันทะเป็นหัวหน้าเขา อาศัยความชอบใจพอใจไม่ประมาทชอบทำชอบทำทำต่อเนื่องไปทำแบบ พวกฉันทะนี่จะออกแนวเรียบๆหน่อยหนึ่งไม่หวือหวานักแต่ทำแบบไม่ประมาททำไปเรื่อยๆชอบทำ ชอบ ที่จะ ทำในฝ่ายดีงามเรียกว่า ชอบที่จะปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้เพราะว่านานๆจะได้ฟังข้อปฏิบัติชนิดนี้สักทีหนึ่ง ถ้าไม่มีคำสอนเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิบัติในหนทางนี้ทีนี้นานๆจะได้ ฟังตรงนี้ก็ชอบอยู่แล้วชอบข้อปฏิบัติอันดีงามเขาก็ อยากทำส่วนทำได้แค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งเขาก็ทำไปเรื่อย นะอันนี้เรียกว่าทำด้วยฉันทะ อาศัยฉันทะความพอใจในฝ่ายดีงามในเรื่องดีเรื่องถูกต้องพอใจ นะ ไม่รู้ท่านทั้งหลายพอใจกันบ้างหรือเปล่า นะก็ต้องดู นะครับ ถ้าลักษณะคนพอใจนี้ก็คือเขา มีความรู้สึกว่านานๆจะได้ฟังข้อปฏิบัติที่ดีสักทีหนึ่งหาโอกาสฟังยาก ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสได้ฟังก็ต้องรีบฟังไว้ชอบใจ ชอบทีนี้มีโอกาสปฏิบัติก็ต้องรีบปฏิบัติไว้เพราะไม่รู้ว่าต่อไปจะได้ปฏิบัติอีกหรือเปล่า ไม่รู้จะได้ฟังจะได้เข้าใจจะได้รู้เรื่องจะได้ปฏิบัติอีกไหมไม่รู้ ฉะนั้นมีโอกาสแล้ว ก็ชอบคือชอบของดีพูดง่ายๆพอเจอของดีแล้วก็ไม่ปล่อยหลุดมือไป ไม่ประมาททำไป นะอย่างนี้เขาเรียกว่า อาศัยฉันทะนำหน้า แน่นอนแหละวิริยะก็ต้องมีอยู่จิตก็ต้องมีอยู่วิมังสาคือปัญญาก็ต้องมีแต่ฉันทะนี้นำหน้าเขาในการปฏิบัติในการฝึกหัดเช่นนี้ ภิกษุ อาศัยฉันทะอย่างนี้แหละก็ทำไป ก็คือมีสติแล้วมีความเพียรแล้วก็เลือกกรรมฐานมาทำนั่นแหละแต่เขาทำแบบมีฉันทะนำหน้าคนอื่นเขา แล้วก็ได้สมาธิคือได้จิตมีความตั้งมั่น นะตัวสมาธินี้ท่านก็ขยายความต่อมาว่า ลภติจิตตัสสะเอกคตัง คือได้ความเป็นหนึ่งแห่งจิต ได้อารมณ์เป็นหนึ่งแห่งจิต จิตเราเนี่ยมันรู้อารมณ์ได้ทีละอย่างทีละอย่าง นะ การที่จิตได้สมาธิก็หมายถึงการที่ได้ความเป็นหนึ่งของจิตจิตมารู้อารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่องนานแล้ว แม้มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกมันก็ไม่ถูกดึงออกไปสู่อารมณ์อื่น มันก็ยัง สนใจอารมณ์นี้อยู่ อย่างที่ยกมาสมมุติว่า มีสมาธิได้จิตเอกัคคตาในการฟังธรรมก็ตั้งใจฟัง ถึงแม้จะเห็นบ้างจะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กบ้างอะไรบ้างก็รับรู้เหมือนกันแต่มันไม่ดึงดูดจิตออกไป ใจก็จดจ่ออยู่ในเรื่องนี้ไม่ง่วงนอนไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ลังเลไม่สงสัยไม่รักไม่ชังก็สนใจอยู่แต่เรื่องนี้ อันนี้เรียกว่า ได้ความเป็นหนึ่งแห่งจิตในตอนฟังธรรม ในตอนเรียนธรรมะในตอนสวดมนต์ก็ดีอะไรก็ดีอันนี้ก็เรียกว่าได้สมาธิส่วนจะระดับไหนนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถือว่าเป็นสมาธิแล้ว ได้ความเป็นหนึ่งแห่งจิตส่วนจะหนึ่งได้นานหนึ่งไม่ได้นานนั้นอีกเรื่องหนึ่งจะแน่นแค่ไหนนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นระดับที่ ท่านเอามาแยกกันยุคหลังว่าเป็นคณิกะบ้างอุปจาระบ้างอัปปนาบ้างอันนั้นเดี๋ยวค่อยแยกกันอีกต่อหนึ่งนะครับ นี้พระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าหากว่าภิกษุอาศัยฉันทะ แล้วได้สมาธิคือได้ความเป็นหนึ่งแห่งจิต อายังวุจติฉันทะสมาธิอันนี้เรียกว่าฉันทะสมาธิสมาธิที่เกิดมาจากฉันทะ คือความพอใจที่จะทำพอใจในการทำฝ่ายดีพอใจในข้อปฏิบัติ ศีลนี่ดีนะนานๆจะได้สมาทานสักทีหนึ่งฉะนั้นมีโอกาสก็สมาทานไว้ ของดีนี่ดีนะกรรมฐานนี่ดีนะ นานๆจะได้ฟังสักทีหนึ่งถ้าไม่มีโอกาสได้ฟังก็ไม่ได้ปฏิบัติเขาชอบของดีพวกนี้นะ พวกท่านไม่รู้ชอบไหมของดี หายากเหมือนกันนะคนอย่างเงี้ยนะฉะนั้นต้องไปฝึก ถ้ายังไม่ได้ขั้นนี้ก็อย่างน้อยได้สติสักหน่อยก็ยังดี แต่อันนี้กำลังจะพูดถึงสมาธิฉะนั้นคนจะจิตจะตั้งมั่นอารมณ์เป็นหนึ่งนี้ใจเขาจะต้องโน้มเอียงมาทางฝ่ายดีงามโดยธรรมชาติถ้าใจยังถูกดึงไปทางกามคุณทางอะไรต่างๆนี่ โอ้นี้ก็ยังไม่ต้องพูดถึงสมาธิต้องไปหัดไปฝึกพอสมควรแล้วก็หากรรมฐานมาให้อยู่ให้มันเป็นสุขพอสมควรให้มันได้ข้อเปรียบเทียบว่า โอ้นี่ไม่ต้องอาศัยกามคุณ ไม่ต้องรู้เรื่องข่าวการบ้านการเมืองไม่ต้องไปช้อปปิ้งไม่ต้องไปคุยเรื่องชาวบ้านก็ได้ มาอยู่อารมณ์เดียวก็มีความสุขได้ให้มันมีข้อเปรียบเทียบก่อน พอมันมีข้อเปรียบเทียบแล้วมันก็จะพอใจ อีกข้างหนึ่งได้พอมันพอใจแล้วมันก็จะชอบทางนี้แน่นอนและกิเลสยังไม่หมดก็อาจจะกลับไปอย่างเดิมก็ได้แต่มันมีความชอบอยู่ทางนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าอาศัยฉันทะ นะครับ อาศัยฉันทะแล้วได้ความเป็นหนึ่งแห่งจิต อันนี้เรียกว่าฉันทะสมาธิ ฉันทะสมาธิที่สมาธินี้ก็เป็นสมาธิเพียงเล็กน้อยทีนี้จะให้มันสมบูรณ์แบบมันก็ต้องอาศัยความเพียรเหมือนเดิมตัวความเพียรก็คือประธานสังขารซึ่งอันนี้ก็คือสัมมัปปธาน หมายความว่า ในการฝึกปฏิบัติเนี่ยความเพียรจะต้องตามอยู่เสมอเพราะว่าพอเราได้สมาธิเล็กน้อยแล้วไม่รักษาเอาไว้ไม่ทำต่อไม่สำรวมไม่ระวังไม่กันอกุศลเดี๋ยวสักหน่อยมันก็เสื่อมหมด นะ จึงมี สังขารที่เป็นประธานอยู่ก็คือตัวความเพียร ซึ่งเราเรียนไปแล้วในสัมมัปปธาน โสอนุปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังอนุปาดายะ ก็คือพยายามปรารภความเพียรตั้งจิตไว้ประคองจิตไว้เพื่อความไม่เกิดขึ้นของบาปอกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิด อุปปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังปหานายะ ภิกษุนั้นก็ทำฉันทะให้เกิดพยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้เพื่อละบาปอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว อนุปันนานังกุศลานังธัมมานังอุปาดายะ ทำฉันทะให้เกิดพยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้ เพื่อความเกิดขึ้นของกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิด อุปปันนานังกุศลานังธัมมานังทิติยาอสัมโมสายะพีโยภาวายะเป็นต้น ยังฉันทะให้เกิดพยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้เพื่อความตั้งอยู่ไม่เสื่อมไปเพื่อความเจริญยิ่งขึ้น ของ กุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว อิเมวุจจันติปดานะสังขาราเหล่านี้เรียกว่าประธานสังขาร นะก็คือความเพียรที่เป็นหลักอยู่ อันนี้เรียกว่าประธานสังขาร ฉะนั้นจึงมีสามอันอย่างที่ได้พูดไปแล้ว มีฉันทะ มีสมาธิและประธานสังขารประกอบกันก็จะได้อิทธิบาทขึ้นมา อย่างนี้นะครับ พระพุทธองค์ก็เอามารวมกันว่า อิติอยัญจะฉันโด อยัญจะฉันทะสมาธิอิเมจะปทานสังขารา ก็คือฉันทะอันนี้ด้วยฉันทะอันนี้ด้วยอันที่หนึ่ง แล้วก็อยัญจะฉันทะสมาธิแล้วก็สมาธิที่เกิดจากฉันทะนี้ด้วย และก็ประธานสังขารเหล่านี้ด้วย อยังวุจติภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าฉันทะสมาธิปทานสังขารสมนาคโตอิทธิปาโด คืออิทธิบาทอันประกอบด้วยฉันทะสมาธิปทานสังขาร นี่อันนี้ก็คือ ความพร้อมของจิต อย่างที่หนึ่ง อย่างที่หนึ่งถ้าทำอันนี้ก็ได้ทำอันนี้ก็ถือว่าพร้อมและสำหรับการที่จะได้สมถะหรือสมาธิขั้นสูงต่อไปหรือจะเอาไปเจริญวิปัสสนาให้ได้มรรคผลนิพพานก็ได้แล้วแต่ นะครับแต่ก็ถือว่าพร้อมแล้วหรือว่าทำเป็นแล้วพูดง่ายๆได้จิตที่พร้อมแล้วได้รู้จักจิตชนิดนี้แล้ว คือจิตที่มีอารมณ์เป็นหนึ่ง นะฉะนั้นการฝึกปฏิบัติต้องฝึกจนสามารถควบคุมจิตให้อยู่กับอารมณ์อันหนึ่งได้ต้องหัดฝึกควบคุม แน่นอนว่าจิตมันเป็นของควบคุมไม่ได้แต่ว่า มันควบคุมโดยผ่านเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยมีอะไรบ้าง ฉันทะ สมาธิปทานสังขารเนี่ยต้องหัดควบคุมมันโดยอาศัยฉันทะอาศัยความพอใจ บางที การทำสมาธิวิธีนี้เราก็ต้องไปหาอารมณ์กรรมฐานที่เราชอบเราพอใจ เราชอบอะไรที่เราทำอยู่เสมอทำแล้วมันดีและไม่ประมาททำอยู่เสมอเสมอเสมอ อย่างนี้นะครับ การได้มาของอิทธิบาทหรือสมาธิ โดยอาศัยธรรมะที่เป็นหัวหน้าในการช่วยนำเขามาฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ย ท่านอุปมาเหมือนกับคนที่จะได้ฐานันดรหรือว่าได้ตำแหน่ง จากพระราชาคือพระราชาตบตำแหน่งให้เนี่ยแก่กุลบุตรหรือว่าคนสี่คนซึ่งมีลักษณะหรือความคิดต่างกัน คนที่หนึ่งก็คิดว่าถ้าเราบำรุงหรือ ดูแล พระราชาดีๆไม่ประมาทในการทำหน้าที่ของตนพระราชาก็จะปูมบำเหน็จให้เขาก็พยายามทำกิจหน้าที่ของเขาอย่างดีอย่างเป็นข้าราชการก็ทำหน้าที่อย่างดีเขาชอบแล้วชอบ เขาจะได้ฐานันดรหรือว่าได้ตำแหน่ง ได้เงินได้ทองได้ตบรางวัลก็เพราะอย่างนี้แหละเขาก็ทำพยายามทำไม่ประมาทดูแลบำรุงพระราชาอย่างดีให้งานอะไรมาก็ทำอย่างดี อันนี้ก็คล้ายๆกับฉันทะสมาธิปทานสังขารนี่อันที่หนึ่ง คืออาศัยความพอใจความชอบส่วนตัว แล้วก็ทำด้วยความไม่ประมาททำไปเรื่อยๆนี่อันที่หนึ่ง ส่วนคนที่สองเนี่ยนอกจากมีความรู้สึกอย่างนี้แล้วเขาก็ชอบเหมือนกันแต่เขามีความรู้สึกว่า พระราชาเนี่ย คงจะชอบคนกล้าหาญมากกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์รุนแรงที่ชายแดนก็ดีเหตุการณ์ที่ไม่สงบก็ดีเขาอาสาไป ทำให้มันสงบอาสาไปรบก็ดีอาสาไปอะไรก็ดี อย่างนี้คือนอกจากเขาจะชอบด้วย แต่เขาก็มีอันนี้ความคิดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกว่า ต้องอาศัยความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวพระราชาจะได้ตบรางวัลหรือว่าได้ฐานันดรอะไรก็ว่าไป ได้ตำแหน่ง ฉะนั้นพอมีเรื่องไม่สงบหรือมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเขาก็อาสาเลย อาสาออกหน้า อาสาก็คือออกหน้าที่จะทำในกิจนั้นๆเช่น ชายแดนเกิดโจรเขาก็ขอยกมือไปปราบโจร พอปราบสำเร็จพระราชาก็ ให้ตำแหน่งให้เลื่อนขั้นอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็คล้ายๆกับวิริยะสมาธิประธานสังขาร นะ อีกคนหนึ่งคิดว่า นอกจาก ความพอใจหรือความกล้าหาญก็ยังไม่พอต้องชำระชาติของตนด้วยคือเผ่าพันธุ์หรือว่าชาติตระกูลของตนให้ดีด้วยชาติก็คือตัวจิตนั่นเองต้องชำระจิตให้ดีด้วยจิตของตนเองต้องชำระให้เนียบเลย ชำระชาติให้ดีชำระชาติตระกูลอะไรให้ดี คือคนจะได้ตำแหน่งนี้ถ้าชาติตระกูลดีโอกาสมันก็ขึ้นไวอะไรไว คนนี้เขาก็ คิดอย่างนี้นอกจากจะมีฉันทะแล้วนอกจากจะมีวิริยะแล้วยังชำระจิตชำระสิ่งที่จิตไปรับรู้ชำระอะไรที่เกี่ยวข้องกับจิต ชำระอย่างดีเลย สังเกตจิตใจของตนเองอะไรที่จะเป็นที่มาของกิเลสอะไรต่างๆนี้เน้นเรื่องนี้มากเน้นเรื่องนี้ชำระชาติเขาเรียกชาติก็คือตัวเองแหละตัวเองเนี่ยชำระให้มันดีให้มันเหมาะสมกับการที่จะได้ตำแหน่ง นะชำระอันไหนที่ผิดพลาดข้อปฏิบัติอันไหนที่ไม่เหมาะกับตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เขาเอาออกหมด อันนี้ก็ชำระตัวเองชำระชาติ อันนี้ก็เปรียบเหมือน จิตตสมาธิประธานสังขาร ทีนี้บางคนเท่านั้นยังไม่พอ มีความพอใจด้วยมีความเพียรทำด้วยแล้วก็ชำระตนไปด้วยแต่เขามีความคิดเพิ่มเติมว่า คนมีศิลปะมีความรู้เนี่ย เป็นที่ต้องการเยอะ คนมีความรู้นี่ย่อมดีกว่าใช่ไหมมีโอกาสมากกว่า เขาก็หาความรู้เพิ่มเติมด้วยอะไรด้วย คิดอย่างนี้ คนนี้ก็ทำอย่างนี้แหละมีความรู้มีศิลปะที่เก่งกล้า สักหน่อยเขาก็ได้ตำแหน่งได้เลื่อนขั้นมา คนนี้ก็คล้ายๆกับ วีมังสาสมาธิประธานสังขาร อย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ อันนี้ก็หมายความว่า ทุกคน ที่ทำสมาธิเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีฉันทะมีวิริยะมีจิตตะมีวิมังสาทุกคนแต่ว่าอันไหนจะเป็นหัวหน้าของเขาในเรื่องนั้นๆในประเด็นนั้นๆในตอนที่ทำอยู่อันไหนเป็นหัวหน้าอย่างนี้นะครับ ทำนองนี้นะ ทีนี้ถ้าเราไปอ่านในพระไตรปิฎกเราก็เอาแต่ละท่านแต่ละท่าน ที่เป็นเอตทัคคะหรือว่าเป็นอริยสาวกนั้นมาเป็นตัวอย่างก็ได้ อย่างท่านที่ ปฏิบัติจนกระทั่งสำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วยฉันทะด้วยความพอใจที่จะบวช ก็อย่างเช่นพระรัฐบาลอย่างนี้เป็นต้นรู้จักไหมพระรัฐบาล ท่านชอบบวชมากชอบ พ่อแม่ ห้ามไม่ให้บวชท่านก็อดข้าวเลยชอบนะอย่างนี้ก็เรียกชอบธรรมอาศัยฉันทะ นะถ้าพวกอาศัยความเพียรก็อีกแบบหนึ่ง ตัวอย่างในพระไตรปิฎกก็จะมีหมายความว่าท่านเหล่านั้นก็ประสบความสำเร็จในด้าน โลกุตระอิทธิได้มรรคผลนิพพานท่านก็ใช้อันนี้ เป็นบาทฐานไป แต่ละท่านก็ ทำไม่ได้ทำทั้งหมดหรอกหมายถึงว่าบางอันนะบางอัน นะอย่างนี้นะครับ อันนี้ลักษณะของฉันทะสมาธิประธานสังขารก็เป็นอย่างนี้ นะครับ ภิกษุอาศัยฉันทะแล้วได้สมาธิคือได้ความเป็นหนึ่งแห่งจิต ฉันทะก็เป็นอันหนึ่งความเป็นหนึ่งแห่งจิตก็เป็นอันหนึ่งอันนี้เรียกว่าฉันทะสมาธิ ฉันทะเป็นอันหนึ่งฉันทะสมาธิก็เป็นอันหนึ่ง นะสมาธิที่มาจากฉันทะก็เป็นอันหนึ่ง และประธานสังขารเนี่ยก็อีกอันหนึ่งคือความเพียร ป้องกันกิเลสเพียรละกิเลสเพียรทำกุศลให้เกิดขึ้นแล้วก็เพียรรักษากุศล ไม่ให้มันเสื่อมให้มันเจริญก้าวหน้า หมายความว่าในตอนที่ทำสมาธิทำกรรมฐานอยู่นั้นจะต้องมีความเพียรทั้งสี่นี้เข้าไปกำกับอยู่เสมอ ห้ามให้มันเสื่อมแต่เราคงห้ามมันไม่ได้แต่เราจะห้ามมัน นะถ้าเรามาอ้างว่าแม้มันห้ามไม่ได้มันต้องเสื่อมเป็นธรรมดาคนนั้นก็จะเสื่อมตลอดกาลนานเทิน เสื่อมไปเรื่อยฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือห้ามมันส่วนห้ามไม่ได้นี่มันแน่นอนอยู่แล้วแต่หน้าที่ของเราคือทำความเพียรไปเรื่อยนะเมื่อความเพียรมันถึงจุดของมันมันก็จะได้ผลเพราะหน้าที่ของเราคือเดินทำความเพียรเพียรรักษากุศลเพียรไว้ ก็ที่เราจะเสริมที่เราจะพัฒนานี้คือตัวความเพียรไม่ใช่ว่ามันจะเกี่ยวว่ารักษาได้ไม่ได้อันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นไม่ใช่ วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์คือเราจะสร้างความเพียร ฉะนั้นเราก็เพียร รักษากุศลก็การรักษากุศลนี่เป็นความเพียรส่วนรักษาได้ไม่ได้นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกัน นะเหมือนเพียรพยายามป้องกันกิเลสส่วนจะป้องกันได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งป้องกันไม่ได้อันนี้ก็เรื่องธรรมดาป้องกันได้ก็เรื่องธรรมดาตามเหตุตามปัจจัย ส่วนความเพียรในการป้องกันนี้คือสิ่งที่เราต้องการให้มันโตขึ้นเหมือนกับให้อาหารมันมากขึ้น และทีนี้เมื่อมันได้อาหารมันโตขึ้นมันก็จะไปรวมกับคนอื่น รวมกับคนอื่นให้กลายเป็นอิทธิบาทเป็นบาทของความสำเร็จ อย่างนี้นะครับ ฉะนั้นบาทของความสำเร็จถ้าแยกแบบ ให้เห็นภาพ ไม่พิสดารนักเอาย่อๆพอเข้าใจได้ ในฉันทะสมาธิประธานสังขารนี้ก็มีสามอัน มีฉันทะนี้ด้วยฉันทะคือความพอใจชอบกระทำชอบความดีงามชอบกุศลนี้ด้วย กับฉันทะสมาธิเอกคตาแห่งจิต ความเป็นหนึ่งแห่งจิตคือนอกจากชอบแล้วต้องทำให้ได้เอกคตาด้วย ถ้าไม่ได้เอกคตาชอบอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้สักทีก็ยังไม่ได้เพราะมันยังไม่รวมกัน ได้เอกคตาด้วยและก็ได้ความเพียรด้วย สามอันมารวมกันก็เรียกว่าอิทธิบาท ชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่าฉันทะสมาธิประธานสังขาร นะครับ